รายการรู้เขารู้เราวันจันทร์นั้นเป็นเรื่องของต่างประเทศแต่ก็เอาเรื่องต่างประเทศที่น่าสนใจทำให้เราสามารถมองผ่าน ข่าวต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทย นายพลหญิงไทย กับอเมริกันจริงๆภาพนี้เป็นการวางภาพที่เปรียบให้เห็นว่า คนหนึ่งคือนายพลสตรีของ อเมริกา นะครับเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของทหารเรือ อีกคนหนึ่ง คุณก้อยครับเอ่อนี่นี่ก็ยศพลตรีนะ มีความสามารถสูงเป็นนักบงนักบินได้เป็นรองผู้บัญชาการ กองกำลังถวายความจงรักภักดีรองจากคุณนุ้ยคุณนุ้ยนี่เขาเป็นผู้บัญชาการนะ นายพลหญิง ไทยอเมริกันผมจะเปรียบเทียบให้ท่านเห็น ส่วนรัฐมนตรีว่าการอันตรธานพิสดารจีนนั้นสีจิ้นผิงนั่งเป็นสง่า พิสดารยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ท่านฟัง นะครับ การเป็นแม่ทัพเรือ ของอเมริกันนี่ไม่เหมือนกับแม่ทัพเรือไทยนะ ต้องเข้าใจก่อน เพราะกองทัพเรือของอเมริกันนี่เป็นน้องๆกองทัพอากาศ ว่ากันจริงๆกองทัพเรือก็คือกองทัพอากาศบวกกองทัพเรือครับ เพราะในเรือนั่นคือฐานทัพลอยน้ำ แล้วก็มีมีเรือธงแล้วก็มีเรือลายล้อมเวลาไปนี่ไปเป็นขโยงเพื่อป้องกันความปลอดภัยจากศัตรูในการโจมตีดังนั้นภาพนี้ มีผู้หญิงผมยาวเชียวครับเป็นผู้บัญชาการทหาร จึงเป็นภาพที่น่าสนใจมาก ท่านอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะ คุณสุนัยนี่ก็แปลก เขากำลัง ซีเรียสกันเรื่องการ ตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก้าวไกลจะได้เป็น รัฐบาลร่วมหรือเปล่าที่คุณสุนัยเคยทำนายไว้ว่า ประธานสภาก็ไม่ได้เป็น นายกก็ไม่ได้เป็นแล้วไม่ให้ร่วมรัฐบาลด้วยจะถูกหรือเปล่าครับนี่ผมทายถูกมาสองทีแล้วนะ แต่เป็นการทายถูกที่ล่วงหน้า ก่อนที่จะมีการ โหวตกันในสภาผมทายถูกมานานแล้ว แล้วอันที่สามนี่ทายถูกหรือเปล่าผมทายว่าเขาไม่ให้เป็น ไม่ให้ร่วมรัฐบาลด้วย แต่ ใครอยากจะรู้รายละเอียดไปฟังรายละเอียดเมื่อวันอาทิตย์ ในรายการวิทยุทะลุฟ้า ผมอธิบายละเอียดไปชั้นหนึ่งแล้วแต่วันนี้ ผมอยากจะให้ท่านเห็นอารมณ์ขันขัน ในความเครียด การชุมนุมเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่ถนนอโศก คนหนาแน่นฝนตกก็ไม่หนีครับ ถามว่ามีความสำคัญอย่างไร ลองไปฟังวิทยุทะลุฟ้านะครับวันอาทิตย์ที่ผมออกอากาศไปแล้ว อารมณ์ขันของประชาชนก็มีครับ ผมให้ท่านดูรูปความหนาแน่น วันนี้ คนที่รักความเป็นธรรม ผมไม่ได้บอกบอกว่าด้อมส้มนะ คนที่รักความเป็นธรรมไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล เขาก็หงุดหงิดมากว่าตกลง ทำไมได้เสียงข้างมากแล้วเป็นนายกไม่ได้เป็นนายกไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ดันจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังไม่ได้อีก แล้วก็จะ ยุบพรรค ยัดข้อหาตามมาครับอันนี้ผมทำนายไว้ล่วงหน้า ไม่ใช่ทำนายด้วยการดูฤกษ์ดูยามดูดวงดาวแต่เป็นนั่งทางสุในครับไม่ใช่นั่งทางในนะ ดังนั้นเอาวันนี้เอาอารมณ์ขันมาหน่อยท่านอาจจะขำไม่ออก ในม็อบที่อโศกนั้น มี คน เขียนแสดงความคิดเห็นว่าการเลือกนายก น่าจะให้พรรคโคช่วยเลือกครับ <laughs> นี่ผมไม่ได้พูดเองนะ เอาข่าวไทยรัฐมาให้ท่านดูแต่รายละเอียดข่าวต่างๆผมอาจจะไปคุยกับท่านตอนท้ายนะครับ ไทยรัฐ เมื่อวานบอกม็อบแยกอโศกซัด ต่อไปก็ให้พระโคช่วยเลือกนายก <laughs> ฝากก้าวไกลอย่าถอยมาตราหนึ่งหนึ่งสอง วันนี้ไทยรัฐ บทวิเคราะห์การเมืองกฎเหล็กบีบเพื่อไทยฟอร์มทีม ตั้งรัฐบาลพลิกข้างสลับขั้ว ใช้คำว่ากฎเหล็กเลยนะ เอ๊ะ มีกฎหมายแล้วยังมีกฎเหล็กอีกเหรอ ไม่เป็นไรครับนี่คือบรรยากาศที่ผมเอามาให้ท่านดู ถ้าใครยังนึกไม่ออกว่าพรรคโค จะเลือกนายกได้ยังไง นี่ครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกเป็นเชิงสัญลักษณ์พรรคโคจะเลือกนายกก็พรรคโคยังทำนายทายถูกว่าปีนี้น้ำจะน้อยน้ำจะมากจะอุดมสมบูรณ์ก็ให้พรรคโคเลือกนายกไปเลย ความหมายท่านคงเข้าใจนะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านหัวเราะออกหรือเปล่า <laughs> ผมไม่แน่ใจ แต่เอาเถอะครับ มาดูข่าวที่ผมจะเริ่มต้นให้ท่านเห็นว่า คำว่าโลกสมัยใหม่เนี่ย ไม่เพียงแต่ผู้หญิงกับผู้ชายเท่ากัน แต่ว่าเพศที่สามที่เราเรียกว่า แอล จี บี ที ก็ได้รับสิทธิทางกฎหมาย เมื่อก่อนนั้นกฎหมายไม่ให้ เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนเพศจะเปลี่ยนชื่อในหลายประเทศที่เจริญแล้วทำได้เลย คำว่าสิทธิสตรีนั้น มันไม่ได้แค่หมายผู้หญิงเท่ากัน แต่ในประเทศทุนนิยมเราเรียกว่าทุนนิยมหรือเป็นประชาธิปไตยอย่างวันนี้อเมริกาและอังกฤษหรือสหภาพยุโรปเนี่ย ความสามารถผู้หญิงก็พยายามที่จะสามารถ ทำให้ตัวเข้มแข็งแข็งแรงมีอารมณ์จิตใจแข็งแรงแก้จุดอ่อนของผู้หญิง แล้วแข่งกันขึ้นเป็น ผู้บัญชาการทหาร แหมนี่ไม่ใช่ธรรมดา ดังนั้นในอนาคตเราจะเจอแม่ทัพหญิงบัญชาการรบกันแน่ถ้าเกิดสงครามโลก วันนี้ก็เริ่มเกิด แล้วครับ ส่วนผู้หญิงจะเก่งกว่าผู้ชายจริงไหมหรือผู้ชายจะเก่งกว่าผู้หญิงวันนี้ที่สหรัฐอเมริกา ได้ เกิดข่าวใหญ่ ผู้หญิง เป็นแม่ทัพใหญ่ ความจริงประเทศไทยก็มีนะครับ แม่ทัพใหญ่เมืองไทยก็มี คนนี้เป็นแม่ทัพใหญ่ครับ อีกคนหนึ่งอะ เมื่อกี้ผมเอารูปคุณก้อยอยู่แล้วในฉาก นี่ราชินีนุ้ยนี่ก็เป็นผู้บัญชาการนะเออเอ๊ะทำไมนักข่าวไม่ลงข่าว ท่านแสดงความเห็นได้ครับในโพลที่ผมถามท่านนะครับ ว่า เป็นเพราะอะไร นี่คือ เอา เงื่อนไขกำลังเครียดเครียดมาให้ท่านช่วยกันคิดครับ ทำไมฝรั่งมีสตรีเป็นผู้บัญชาการทหารตีข่าวใหญ่แต่ไทยมีราชินีนุ้ยเป็นผู้บัญชาการคุมทัพกลับเงียบ ตอบได้ครับ นี่คือคำถามที่ มีผลมาจากหัวข่าววันนี้ มาดูข่าวก่อนดีไหมครับก่อนที่จะเปรียบเทียบอะไรกัน แสดงความ เป็นข่าวใหญ่ ธรรมดาผู้บัญชาการทหารบกของอเมริกาผู้บัญชาการที่เป็นผู้ชายก็ขึ้นกันเรื่อยๆไม่เป็นข่าว นี่คือข่าวแปลก ที่เรามองว่าเพศหญิงเป็นเพศอ่อนแออ่อนแอทั้งทางร่างกายอ่อนแอทั้งทางจิตใจขาดเหตุขาดผลในการตัดสินใจในความรู้สึกของเมืองไทยเป็นอย่างนี้ ถ้าท่านบอกไม่จริงนะคุณสุนัยเดี๋ยวนี้นายพลผู้หญิงเต็มเลยแต่ไปดูให้ได้ครับนายพลผู้หญิงเนี่ยส่วนหนึ่งคือผัวเป็นนายพลใหญ่ เมียเป็นทหารด้วย ก็มักจะ มียศเป็นนายพลด้วย แต่ว่าถามว่าเคยบัญชาการรบไหมไม่มีหรอก แต่ว่าต่อไปนี้เราจะเห็นผู้บัญชาการรบที่เป็นผู้หญิงของไทย คุณราชินีนุ้ยนี่เก่งมากนะครับมีความสามารถสูงมาก เอาที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ผมมาเยินยอนะผมเห็นกองทัพไทย ประกาศเกียรติคุณความเก่งกาจของราชินีนุ้ยในการเป็นนายทหารผู้บัญชาการอ้าวก็ผมก็ต้องเชื่อสิกองทัพบกเขาว่าอย่างนั้นนี่ ซี เอ็น เอ็น ลงข่าวผมเอาข่าวระดับโลกก่อนนะครับ ท่านอาจจะบอกเฮ้ยไอ้ที่ ซี เอ็น เอ็น ก็ดีอะไรก็ดีเป็นข่าวอเมริกา เอาไม่เป็นไรครับท่านฟังข่าวก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะเห็นอ่านข่าวท่านฟัง ซี เอ็น เอ็น ผู้หญิงคนแรกที่เป็นผู้บัญชาการ ฐานเรือ เรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอได้รับมอบหมายให้ทำงานนี้ เอ๊เล่นเส้นหรือเปล่าวะ นายทหารหญิงคนนี้ หน้าตายังไงผมให้ท่านดูก่อน เธอชื่อลิซ่า ฟรานเชสติอ่าดูดูดูหน้าตาเธอก่อนครับ จะได้รู้สึกว่าเอ๊ะ นี่คุมคุมกองทัพเรือนะ เออ ลิซ่าฟรานเชสติ เอาหน้าตานี้เอาละฝรั่งก็สวยอย่างนี้ระดับนี้ ความหวานของผู้หญิงก็มีทั้งนั้นแหละครับแต่ผมก็ไม่รู้รู้จักเธอนะว่าเธอจะห้าวเธอจะเข้มแข็งยังไงผมไม่รู้แต่เรื่องของอเมริกาเนี่ย มันมีมานาน ความคิดเรื่องนี้ความเท่าเทียมของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันกำลังไปสู่กระบวนการการทำงานในทุกมิติครับ การบริหารสำนักงานการบริหารหน่วยงานรัฐเป็นเรื่องปกติแต่บริหารกองทัพโอ้โห อันนี้เป็นเรื่อง เรื่องแปลกที่สำนักข่าวเขาลงข่าวกันมาดูหัวข่าวของ ซี เอ็น เอ็น ไปแล้วมาดูหัวข่าวของ เอ่อกระทรวงกลาโหมสหรัฐครับ ต่อไปนี้เป็นข่าวกระทรวงกลาโหมสหรัฐประวัติศาสตร์หน้าใหม่เขาใช้คำว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยนะ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสหรัฐ เมื่อได้ผู้บัญชาการกองทัพเป็นสตรีกองทัพเรือเป็นสตรีคนแรกแต่จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่คนแรกทีเดียว มีการรักษาการเป็นผู้หญิงมาแล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นแท่น ข่าว เอ พี กัปตันเรือรบได้กลายมาเป็นผู้บัญชาการ เรือบรรทุกเครื่องบินนิวเคลียร์หญิง เป็นผู้หญิงคนแรก เรือบรรทุกนิวเคลียร์นะในแง่ของการสั่งการความสามารถก็คงต้องมีล่ะ นะครับมันเป็นเทคโนโลยีและควบคุมผู้ชายทั้งผู้ชายผู้หญิงที่อยู่ในเรือเท่าเทียมกันเนี่ย นิวยอร์กโพสต์ กัปตันกองทัพเรือ ได้กลายมาเป็นผู้บัญชาการเรือบรรทุกเครื่องบิน ติดอาวุธนิวเคลียร์สตรีคนแรก ต้องเข้าใจก่อนนะครับในหัวข่าวของ นิวยอร์กโพสต์นี่ ไม่ใช่อยู่ๆมาเป็นนะครับ ไม่ใช่เป็นแอร์โฮสเตสอยู่ๆก็มาเป็นนายพลเอกเป็นผู้บัญชาการทหารไม่ใช่นะเข้าใจก่อนนะ เนี่ยครับ ผมอ่านหัวข่าวให้ท่านดูแล้วเดี๋ยวท่านจะรู้ว่าโอ้ข่าวเนื้อในเป็นยังไงเดิมเธอเนี่ยเป็นผู้บัญชาการ เออเธอเป็นกัปตันกองทัพ กองทัพเรือเป็นกัปตัน ก็ยกคู่ให้ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆก็ต้องพิสูจน์ความสามารถและปรากฏว่าในทางปฏิบัตินั้นมีการแข่งขันกันด้วยนะครับกับชายอกสามศอก สุภาพสตรีนี้อาจจะอกสี่ศอกก็ได้นะ มาดู ข่าวของ เอ่อเอ่อรอยเตอร์ นะครับ ผมจะเอาข่าวรอยเตอร์มา มารายงานท่าน ผมถือว่าเป็นข่าวที่ทั่วไปนะครับที่เอ่อเป็นข่าวทางสากล นะครับ แต่ก่อนจะรายงานผลนั้น ผมอยากให้ท่านเห็นก่อนว่าไม่ใช่อยู่ๆขึ้นมาพรวดมีผู้หญิงเป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือ แต่เมื่อ สามสี่ ปีก่อน ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งสร้างประวัติศาสตร์ในอเมริกาขึ้นเหมือนกัน เป็นผู้บัญชาการรักษาผู้บัญชาการทหารบกครับหญิงคนแรกที่ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้รักษาการผู้บัญชาการกองบัญชาการใหญ่ที่สุด ของกองทัพบกสหรัฐ เธอเป็นใครมาจากไหน อันนี้เป็นข่าวจาก บี บี ซี เมื่อ เมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับเธอคือพลโทลอร่าริชาร์ดสัน นี่ครับเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำหน้าที่รักษาผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารบก ของ อเมริกา ดังนั้นท่านจะเห็นนะครับว่า วันนี้ความเท่าเทียมกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายในอเมริกานั้น กำลัง เกิดการท้าทาย ถึงขั้นแข่งขันกัน ในในทุกมิติ ผมจำได้ เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองผมไปดูห้องสมุดต่างๆในอเมริกาเนี่ย เขาจะมีรูปผู้หญิง เรียกร้องให้ผู้หญิงว่าเข้มแข็งเท่าผู้ชาย เพราะเวลาเกิดสงครามเนี่ยผู้ชายออกรบ เมื่อหกห้าเออเมื่อเจ็ดสิบปีก่อนแปดสิบปีก่อนในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ผู้หญิงยังไม่เข้มแข็งเท่านี้ มีการ กระตุ้นให้ผู้หญิงเข้ามาแบกรับภารกิจทางสงครามเข้ากับผู้ชายแต่ไม่ได้ออกแนวหน้า แต่อยู่แนวหลังแต่ทำหน้าที่เหมือนทหาร ไม่ใช่ทำหน้าที่ทหารเป็นทำหน้าที่ทหารนะครับแต่เป็นทหารที่ รับภาระ แนวแนวหลัง ก็ทำให้ทหาร ผู้ชาย ในเวลานั้นก็บุกไปข้างหน้าได้ ดังนั้นการที่ผู้หญิงเข้ามาถือ เอ่อเข้ามา เคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้ชายนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ในเมืองไทยนี่เราก็มีผู้หญิง เอ่อ แต่ส่วนใหญ่เห็นออนออนแอนแอน <laughs> โดยเฉพาะระดับนายพลนี่บางทีก็เป็นเมียน้อยนายพลบ้างก็มีบางทีก็เป็นเมียหลวงเอ่อเอ่อผัวเกรงใจเอ่อเมีย เอ่อผัวเกรงใจเมียก็ตั้ง ให้เป็น นายพลขึ้นมาอะไรอย่างนี้เอาละผมไม่ใช่มาบูลลี่กองทัพไทย เรามาดูข่าวจากรอยเตอร์ครับ ผมเอาข่าวรอยเตอร์มาให้ท่านดูนะครับเป็นเป็นเป็นฐานหลัก นะครับ ข่าวนี้ เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม สองสามวันผ่านมานะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนได้เสนอชื่อพลเรือเอกลิซ่าฟรานเชสติ เป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือหญิงคนแรกของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ ทำลายอุปสรรคทางเพศในกองทัพเรือสหรัฐแล้ว ข่าวจากสำนักข่าว รอยเตอร์ที่ผมบอกท่านนะครับ การเสนอชื่อของไบเดนครั้งนี้ถือเป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เพราะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมมีการคาดหมายกันว่า คนที่จะขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการนี้เป็นผู้ชายชื่อพลเรือเอกซามูเอลปาปาโร ซึ่งเป็นผู้นำกองทัพเรือสหรัฐในมหาสมุทรแปซิฟิก ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละครับ ในทะเล อินโดแปซิฟิกหรือที่เราเรียกว่าทะเลจีนใต้เนี่ยนะ และมีประสบการณ์ในการรับมือกับการแผ่ขยายอิทธิพลจากจีน นี่สำหรับนายพลซามูเอลปาปาโรที่เป็นคู่แข่งที่เขาคิดว่าคนนี้จะขึ้นได้ที่ผมเอาข่าวนี้มาอ่านให้ท่านดูก็จะเห็นว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่มันมันไม่ใช่เรื่องเล่นเส้นนะ มันมีคู่แข่งกัน แล้วท่านอาจจะบอกเอ้ยสุนัยไอ้คู่แข่งใครเส้นประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้สิ อันนี้เราคิดแบบไทยๆดังนั้นวันนี้เนี่ยครับในทางการเมืองเนี่ย ทำไมเพื่อไทยเป็นอย่างนี้ก้าวไกลเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่ได้ก็ไม่เอาก้าวไกล อย่ามองแค่ข้างหน้า อย่าเพิ่งสรุป ในบางเรื่อง นะครับที่เรายังไม่รู้ข้อมูล อาจจะผิดก็ได้อาจจะถูกก็ได้ ปรากฏว่าเรื่องนี้เดี๋ยวท่านอ่านข่าวต่อผมไม่ได้ยกเมฆเข้าสภาด้วยครับ <laughs> ฟรานเชสติผู้หญิงคนนี้นะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรอง ก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ยดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่มีการคาดการว่าจะได้ลงชิงตำแหน่งนี้ ด้วยเช่นกัน นี่เป็นข่าวล่วงหน้าก่อนหน้านี้ที่เขาลำดับมา เนื่องจากเธอเป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการเคารพ นับถืออย่างกว้างขวางและมีประสบการณ์มาก รวมถึงในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐในเกาหลีใต้ นี่ครับ ประจำการอยู่ที่เกาหลีใต้ด้วย และหากการเสนอชื่อนี้ต้องได้รับ อนุมัติจากวุฒิสภา และได้รับเรียบได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้วฟรานเชสติ ก็ได้กลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้นั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการกองทัพเรือสังกัดกระทรวงกลาโหมและเข้าร่วมเป็นสมาชิกของคณะเสนาธิการร่วม อันเป็นหน่วยงานที่ปรึกษาทางทหารระดับสูงสุดที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาทางการทหารแก่ประธานาธิบดีโดยตรง ดังนั้นการตัดสินใจของไบเดนนั้นต้องไปผ่านวุฒิสภาด้วยครับ ไม่ใช่วุฒิสภาแบบ สุนัขรับใช้ในประเทศไทยนะคนละอันกันนะอันนั้นเขาเลือกตั้งโดยตรงและมีอำนาจมาก แล้วกรณีนี้ มันทำให้เราเห็นว่าการที่เขาตั้งเนี่ยเขามีระบบ ขอโทษนะพอผมได้อ่านบอกได้เป็นคณะกรรมการคณะเสนาธิการร่วม ไม่ต้องไปวิตกกังวลเอ๊ะสงสัยเวลาเขายึดอำนาจนี่คุณลิซ่าฟรานเชสตีนี่จะมีบทบาทไหม คนละเรื่องเลยนะอย่าเอาระบบไทยไปคิด แต่เอาระบบที่ฝรั่งเขาเป็นแล้วเรามอง การพัฒนา ประชาธิปไตยก็ดีการพัฒนา ทางด้าน การบริหารกำลังพลก็ดี มันไม่ใช่เพียงแต่ใช้เทคโนโลยี แต่วันนี้ คุณภาพของคนมีความสำคัญ เรามาดูประเทศไทยสิครับ เราก็มีประสิทธิภาพครับ ภาพนี้นั้น ผมเปรียบเทียบระหว่างลิซ่าฟรานเชสติกับเจ้าคุณพระก้อยครับ เปรียบทางด้านความงาม แน่นอนอาจจะสู้คุณพระก้อยไม่ได้ แต่ถ้าเปรียบเทียบความสามารถไม่แน่ครับคุณพระก้อยอาจจะมีความสามารถสูงกว่า ลิซ่าฟรานเชสติ ก็ได้ อันนี้พูดกัน เดี๋ยวจะมากล่าวหาว่ามาบูลลี่กัน แต่ที่แน่ๆเก่งกว่าเจ้าคุณพระก้อยคือคนนี้ครับ เออ อันนี้ก็คือ ราชินีนุ้ย เป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการถวายความจงรักภักดีที่เป็นคนดูแลพระมหากษัตริย์ มีความสำคัญมากกว่าลิซ่าฟรานเชสติไหม เปรียบยากครับ เพราะอันนั้นเขา บัญชาการกองทัพเรืออยู่แถวอินโดแปซิฟิกนี่ ใกล้ๆประเทศไทยเนี่ยครับในทะเลน่านน้ำมหาสมุทรที่เราเรียกกันเดิมๆว่าทะเลจีนใต้ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เรียกแล้วนะครับฝั่งตะวันตกเขาไม่เรียกแล้วเพราะว่าถ้าเรียกอย่างนั้นเดี๋ยวจีนเคลม เคลมว่าเป็นของจีนหมดในทะเล เกาะต่างๆดังนั้นความสำคัญมันก็แตกต่างกันราชินีนุ้ย ไม่ใช่เป็นแต่ตำแหน่งนายพลเอกเฉยๆครับแต่มีความสามารถที่พิสูจน์แล้ว โดย การสวนสนามครับแม่ไม่ใช่ธรรมดา นี่ครับเป็นภาพคู่ที่สื่อต่างๆเอามาลง แล้วนี่คือลักษณะของเธอ เป็นผู้นำชายอกทหารชายอกสามศอกทั้งกองทัพนะครับ แต่เป็นกองทัพของวังครับ ผมอยากให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการทหารบก อยู่ใต้บังคับเธอเหลือเกิน ก็ขนาดพระโคก็อาจจะเลือก เอ่อนายกได้วันนี้ อันนี้ไม่ต้องถึงพระโคนะฮะ อำนาจสูงสุด ก็เลือกได้อยากจะให้เป็นอะไรก็ได้เลยครับ ดังนั้น ถ้าเราวันไหนได้เห็นผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศ อยู่ใต้การบังคับบัญชาของราชินีนุ้ยนี่ผมว่าประเทศเจริญแน่ <laughs> วันนี้เดี๋ยวหลายท่านจะบอกเอ๊ะสุนัยเพี้ยนหรือเปล่า <laughs> ไม่เพี้ยนนะครับ เพียงแต่ เอาดูปัญหาการเมืองไทยให้มันสนุกครับ ก็ จะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นล่ะเออ ไม่ให้พิธาก็ไม่ให้เป็นก็ได้ได้เสียงข้างมากกูไม่ให้เป็นก็แล้วกัน ดังนั้น วันนี้ราชินีนุ้ยเป็นคนใกล้ชิดกษัตริย์จะเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าเก่งจริงไหม ดูหน้าเธอสิครับผม สุรเสียงนี่โอ้โหเวลา เอ่อออกเสียงสั่งการนี่แม่หน้าเกรงขามมาก ในชุดทหาร และเป็นชุดนักบินก็มีนะครับนี่พระราชินีนักบินสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา ไม่เก่งได้ยังไงครับ ได้ปริญญา ต่างๆไปห้าสิบกว่าใบแล้วที่มหาลัยต่างๆเนี่ย มอบปริญญากิตติมศักดิ์ให้ห้าสิบกว่าใบแล้ว เป็นคนเก่งมากพอลงจาก เครื่องบินการบินไทยจากแอร์โฮสเตสก็มาเป็นนายทหารเลยไม่เก่งได้ยังไง ถ้าไม่เก่งก็แสดงว่ากองทัพไทยตอแหลสิครับ ก็เห็นพอถึงวันเกิด เธอทีไรก็มีการสรรเสริญความสามารถของเธอที่เก่งกล้าสามารถทางการทหาร อ้าว อันนี้ก็ หรือประชาชนจะบอกเฮ้ยคุณสุนัยเกินไป เขาเชียร์ตามยศตามศักดิ์เท่านั้นอ้าวอย่างนั้นท่านพูดเองนะ ผมเชื่อตามถ้าผม ก็คนไทยส่วนใหญ่ต้องฟังข่าวราชการก็เหมือนวันนี้ครับ การเป็นนายกเราก็ต้องเชื่อหมดได้เสียงข้างมากไม่ได้เป็นก็ได้แล้วแต่อ้าวทำไงได้ ดังนั้นถ้าเราดูข่าวอย่างนี้เราก็ต้องรู้ว่าถ้าไม่เก่งกษัตริย์จะแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการเหรออ้าวจริงป่ะครับถ้าไม่เก่งทำไมกองบัญชาการกองทัพไทยต้องเชิดชูเกียรติคุณความสามารถของเธอทุกปีล่ะครับ ดังนั้น มันมันจะพิสูจน์กันได้อีกทีหนึ่งก็ต้องออกสงครามครับ <laughs> แต่มันไม่มีโอกาสแต่ทหารผู้บัญชาการอย่างลิซ่า ฟรานเชสติของอเมริกานี่ถ้าถึงสงครามก็เจอกันแน่ในช่วงที่เธอยังมีมีตำแหน่งหน้าที่อยู่นะครับ แต่ว่ามันจะอยู่มีตำแหน่งเออมีสงครามหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าควบคุมกองบัญชาการเคลื่อนตัวอยู่ในทะเลใกล้ๆเหล่านี้ มีโอกาสครับ แน่นอนครับถ้าไม่ไหวจริงๆนี่จะผ่านประธานาธิบดีโจไบเดนไหม จะผ่าน วุฒิสภาไหมหรือว่าเธอมีเส้นใหญ่ในวุฒิสภาทั้งหมดซึ่งเป็นไปไม่ได้ ห้าสิบรัฐรัฐละสองคนนี่ก็โอ้โห ใครจะไปใครจะไปล็อบบี้หวัดไหวนะครับ มาจากประชาชนโดยตรง อีกคนหนึ่งครับไม่เก่งได้ยังไง คนนี้คือนายพลก้อยครับ แต่ทำไมเอาเธอไปไว้ที่เยอรมันไม่เห็นทำงานอะไรเลยไปบดบังความสามารถของเธอทำไมเนี่ย นี่เธอถ่ายรูปขณะเป็นนักบินจะโดดร่มนะคะคู่กับรัชกาลที่สิบ และนี่คือ คือนั่งขับเครื่องบินจริงๆไม่เก่งได้ยังไง นี่คือความสามารถ ในการแถวกองเกียรติยศเธอก็ไม่ใช่ย่อยนะคุณก้อยนี่ วันนี้เราใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองมากเพราะว่าเราเอาคนเก่งๆมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นนายพลตรีไปดองไว้ที่เยอรมันครับ <laughs> เออน่าเสียดายนะประชาชนก็เสียเงินภาษีให้กับเธอทุกเดือนทั้งเงินเดือนค่าเบี้ยเลี้ยงค่าผู้ชำนาญการพิเศษต่างๆเดือนหนึ่งก็แสนกว่าบาทนะครับ อีกคนหนึ่งเก่งมากเหมือนกัน ความเป็นผู้หญิงของคนไทย ที่เป็นผู้บัญชาการทหาร แล้วมีความเก่งมากกว่าฝรั่งเพราะเดิมเป็นอัยการพลิกทีเดียวครับได้เป็นพลเอกเลย พระองค์ภาครับ นี่ก็เป็นพลเอกนะ เป็นเสนาธิการกองทัพ อันนี้ วันนี้ก็เห็นผมก็เชื่อตามข่าวนะว่า ท่านสุขภาพแข็งแรงครับไม่ได้นอนโรงพยาบาล <laughs> ตามข่าววังที่ออกมาขยายความทั่วไป ผมไม่ใช่มาบูลลี่นะครับเมื่อท่านจะเชื่ออย่างนั้นผมก็โฆษณาให้ตามตามนี้ ทรงในหลวงโปรดเกล้าพระราชทานยศพลเอกหญิงแด่สมเด็จเจ้าฟ้า พระองค์ภาเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละ นี่คือเรื่องราวที่อยากจะให้ท่านเห็น ว่า ความสามารถของผู้หญิง มีบทบาทมากขึ้น โดยเฉพาะในโลกตะวันตกความเท่าเทียมของสิทธิระหว่างสิทธิสตรี แต่เมืองไทยก็ ก้าวหน้าเหมือนเขาครับ มีสิทธิสตรีเหมือนกันมีผู้หญิงเป็นนายพลก็เยอะ ก็คล้ายๆกับประชาธิปไตยไทย คล้ายๆกับเรามีตำแหน่งเหมือนกับโลกทั้งนั้น มีรัฐมนตรีมีปลัดกระทรวงมีอธิบดี แต่ว่าการคัดเลือกบุคลากรของเราเป็นเช่นไรก็สะท้อนออกที่การพัฒนาของประเทศเรา ประชาชนก็มีหน้าที่เสียภาษีกันแล้วกันนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์ครับ